ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรอีกมากมาย
สนับสนุนรายการโดย Scoot Airline และนก Scoot Airline Go Easy Holiday สนุก Pocket Wi-Fi เจ เค Global Land Operation ประเทศญี่ปุ่นและเกาหลี กระเป๋าเดินทางกลิปจาก Outdoor Innovation แว่นตาแฟชั่น Sing Glasses เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทยเมืองไทย ดอท คอม
Uh, go to Osaka Cho Oroshi Uri Ibashi.
わおい、どこの言葉やこれ。
This Ishiba.
大阪中央卸、オッケー。
Okay? Bye. ตื่นเช้ามากเลยวันนี้ เดี๋ยวพาไปเที่ยวครับ ตามมา
取材でずっと歩いて、あの、ウォーキングしてずっとなんか、向こうの方行ったら、
อ๋อ
ここのずっとそうやからね。
เนี่ยถึงแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลงตรงนี้
オッケー。うん。
เราเดินไปอ่ะ ตอนนี้หกโมงกว่าหกโมงมันหกโมงสิบครับหกโมงเช้า ก็ สมกับเป็นตลาดปลาจริงๆนะ กลิ่นหึงเลยแล้วข้ามทางม้าลายไปเดินดูครับไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกันเขาบอกตรงนี้เป็นตลาดปลาเป็นจุดที่ว่ามีการประมูลปลาแล้วก็มีอาหารสดด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ก็เป็นการแล่ปลาไหลฮะ ใช้ปลาไหลสดปลาไหลเป็นปลาไหลญี่ปุ่นแท้เนี่ยแพงมากครับสังเกตว่ามันยังไม่ตายนะครับ ด้วยความชำนาญของ คุณลุงมีการลูดเอาไส้เอากระดูกตรงกลางออก นี่ก็พร้อมที่จะเอาไปย่างทำเป็นอาหารในเมนูชื่ออุนางิฮะ มาไม่ทันเพิ่งปิดไปสองนาทีฮะก็ตรงนี้จะเป็นที่ประมูลปลาจะมีพวก ปลาทูน่าตัวใหญ่ๆหลายๆตัววางตรงนี้เลยครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของกิจกรรมการประมูลปลายามเช้าฮะที่โอซาก้าแห่งนี้แล้วก็ที่นี่ครับถือว่าเป็น จุดที่รวบรวม ของอร่อยนะครับของชาวญี่ปุ่นนะครับก็ คิดว่าเราจะต้องไปหาเมนูอะไรอร่อยอร่อยบ้างแล้วล่ะที่เกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นซีฟู้ดของญี่ปุ่นเขานะครับไม่ว่าจะเป็นปลาดิบ หรือ อาหารเมนูอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสัตว์น้ำเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูอันนี้ก็ล้างพื้นที่แล้วเคลียร์แล้ว นะเดี๋ยวเราไปดูครับว่าพวกพ่อค้าแม่ค้าเขาที่เนี่ยเขาทำมาค้าขายกันยังไงแล้วก็มีพวกปลาแล้วก็สัตว์น้ำ ทางทะเลเขาขายอะไรกันบ้างครับก่อนที่เราจะเดินทางต่อครับ
ทุกเช้าตั้งแต่เวลาตีสี่สิบห้าจะมีปลาทูน่าทั้งสดทั้งแช่แข็งมาตั้งเรียงรายกันบนพื้นห้องเย็นแห่งนี้ แต่เสียดายครับเรามาไม่ทัน แต่เราก็ดีใจที่เราได้มาครับ
โอ้ yellowfin ฮะนี่ครีบเหลืองสดๆแต่ไม่เป็นละ เอาว่าโดนชำแหละแช่เย็นมาแล้วนะครับนี่ก็เอาไปจากทะเลน้ำลึกเลยคุณผู้ชมก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่พวกเรากินกันนั่นแหละพวกซูชิต่างๆครับก่อนที่จะไปอยู่ในร้านอาหารดูน่ากินทั้งหลาย <laughs> ที่มาที่ไปก็เป็นแบบนี้ฮะวัดบ้านเขานะก็เวลาจะกินเนี่ยเขาจะ แล่เอาหนังออกไงมันจะเหลือเนื้อในซึ่งเนื้อในมันสะอาดนะครับ แล้วดูพวกคุณลุงเขากำลังทำมันมืออาชีพมากๆเลย บางคนก็มีมีด สไลด์ยาวขนาดนี้แบบ ไม่น่าเชื่อมมันต้องยาวขนาดนั้นแต่ว่ามีดเขาคมมากนะมีดของญี่ปุ่นเอาไปทำซามูไรก็ได้นะมีมีดดาบแล้วก็เอามาทำเป็นมีดแล่ซูชิแล่ปลาก็คมที่สุดเลย ตัวใหญ่มากๆเลย
Thailand.
This Thailand
Thailand ภูเก็ตภูเก็ต
อ๋อ ภูเก็ต อ๋ออันนี้เขาบอกว่าอันเนี้ยมาจากภูเก็ตอันเนี้ยญี่ปุ่นหน้าตาคล้ายๆกันแต่มาจากคนละทะเลฮะ ตอนนี้เขาจับได้นี่เขาแช่น้ำแข็งในเรือมาเลยนะเพื่อให้ ความสดของปลาอยู่ตลอดเวลาจนมาถึงตลาดจริงๆที่ตรงนี้ก็พร้อมที่จะส่งไปกินส่งไปขายแล้วใครจะรู้มาถึงญี่ปุ่นบางทีนะนั่งร้านซูชิเราได้กินซูชิที่เป็นทูน่ามาจาก ไทยแลนด์ก็ได้เออ
One thousand five hundred yen by kilogram.
หนึ่งพันห้าร้อย เยน by กิโลกรัม โอ้ตัวนี้นะเดี๋ยวคำนวณก่อนแป๊บนึงแต่ตัวภูเก็ตนี่มาไกลฮะแต่ตัวญี่ปุ่นถูกกว่า
はえ縄、
อ๋อ
This one, oh,
วันโอเคโอเค
net, net.
เน็ตเน็ต มันเป็นวิธีการคุยที่มันมากนะฮะ body language ตัวนี้เขาบอกว่าใช้อวนจับแต่ตัวนี้ตกได้ฮะนะก็ด้วยราคามันเลย แล้วก็ระยะทางไกลของมันด้วยมันก็เลยต่างกัน หนึ่งพันห้าร้อย เยนห้าร้อยบาทต่อกิโลเหรอ แต่ขายยกตัวนะตัวหนึ่งหกสิบ คูณหกสิบกิโล คือตัวเนี้ยผมคำนวณถูกแล้วตัวละสามหมื่นแต่ของที่มาจากภูเก็ตเนี่ยมีประมาณ สามหมื่นห้าพัน หรือ สี่หมื่น บาทประมาณนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์จริงๆครับแต่ก็อยู่ที่ปากของพ่อค้าด้วยเช้าๆก็ถึงมีการประมูลปลานั่นเองครับก็อันนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เขาประมูลมาแล้วนะครับแล้วก็มาขายที่หน้าร้านของเขาดังนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่หนึ่งสถานที่ฮะที่บอกว่านักท่องเที่ยวทั่วไปคงไม่ได้มาแต่พวกเราก็เป็นนักท่องเที่ยวที่แบบว่าอยากเรียนรู้วิถีของชาวญี่ปุ่นครับว่าที่เขากินซูชิกินปลาดิบกันนั้นน่ะกับพวกเจ้า อาหารธรรมชาติแบบนี้ครับกว่าที่จะมาถึงในภัตตาคารนั้นหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาก็แองแมงอยู่ตรงนี้ฮะเออน่าสนใจ